How to learn English for beginners การเรียนภาษาอังกฤษสำหรับผู้เริ่มต้น How to learn English for beginners การเรียนภาษาอังกฤษสำหรับผู้เริ่มต้น The path you take to learn English as a beginner will depend on many factors. เส้นทางหรือวิธีการที่คุณใช้เพื่อการเรียนภาษาอังกฤษในฐานะผู้เริ่มต้นนั้น จะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ Your motivation, goals, and resources will help you figure out what and how to study. แรงจูงใจ เป้าหมาย และทรัพยากร หรือแหล่งเรียนรู้ของคุณ จะช่วยให้คุณทราบว่าจะเรียนอะไรและเรียนอย่างไร Know your motivation. รู้จักแรงจูงใจในการเรียนของคุณ First of all, ask yourself why you want to learn English. ก่อนอื่น ถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงอยากเรียนภาษาอังกฤษ Are you learning for travel, for work, for family, or personal reasons? คุณกำลังเรียนรู้สำหรับการเดินทาง สำหรับการทำงาน หรือด้วยเหตุผลทางครอบครัว หรือเหตุผลส่วนตัวของคุณ Then you will enjoy learning and have fun. แล้วคุณจะสนุกกับการเรียน และขอให้คุณมีความสุขกับการเรียนภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ